โอเคผมตอนนี้เราอยู่ที่ชุมพลโลกิตแปดแปดแปดนะก็วันนี้จะมาหาหินเจียสักตัวหนึ่งก็เล็งไว้ก็คือตัวนี้ของ SKIL นะผม นี่ประมาณนี้ ตัวนี้ที่ผมชอบคือมันจะเป็นอ่ามอเตอร์ brushless แล้วก็น้ำหนักอ่ะมันไม่ได้หนักมากนะครับผมแล้วก็ตัวจับเนี่ยก็คือมันจะทะมัดทะแมงจับแล้วเต็มไม้เต็มมือนะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็กำลังแรงเข้าได้ด้วยก็คืออันนี้ที่ผมอยากได้คือมันจะมาเป็นชุดเลยทั้งเป็นอ่าแบตเตอรี่สองก้อนนะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ห้าแอมป์แล้วก็ที่ชาร์จให้อีกหนึ่งอันตัวนี้มีอ่าด้ามจับ ทำงานสองมือแบบนี้ด้วยนะครับผมได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาก็คือชุดนี้ราคาจะอยู่แค่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเองเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใช้งานครับผมโอเคครับ SKIL นี่ถือว่าโอเคครับผมแบรนด์เขาเป็นแบรนด์อเมริกานะแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับ top อยู่เอาง่ายๆอันนี้คือเป็นสวรรค์สำหรับช่างเลยเข้ามานี่คือแบบว่าต้องเสียตังค์อ่ะแล้วก็ที่นี่ราคาดีนะบริการดีข้างหน้านี่มีเอาพนักงานต้อนรับอย่างดีเลยถ้าใครสนใจเครื่องไม้เครื่องมือช่างนะครับผมมีทั้งเช่ามีทั้งขายมีทั้งศูนย์ซ่อมนะครับผมจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะ SKIL นะเข้ามานี่ก็เจอพัมคินมากิต้าบอสและที่สำคัญคือมีแบรนด์โอปอที่เป็นเครื่องมืองานหนักด้วยนะครับผมก็ใครที่อาจจะใช้งานครั้งสองครั้งนะครับผมก็สามารถมาเช่าได้นะ